สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อ่านดวงตลอดชีวิต ชาวราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม คลิปนี้นะคะเป็นการเจาะลึกพื้นฐานดวงชะตาตลอดชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการมาเช็คดวงชะตารู้ลึกสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎกันเลยนะคะ เป็นการเจาะลึกดวงชะตา ดวงพื้นฐานของตัวเราเองว่าเป็นยังไงกันบ้าง หรือถ้าหากว่าใครมีคนใกล้ชิด หรือว่าหมายปองอยู่ จะเช็คดวงของเขาคนนั้นก็ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ จะได้รู้ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ชาวราศีกรกฎมักจะเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นที่พึ่งพาให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่มักจะพึ่งพาคนอื่นเขาไม่ค่อยได้ค่ะ ชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่มักจะหน้าตาดี แล้วก็มีเสน่ห์ จึงทำให้มีคนเข้ามาในชีวิตตลอด แม้ว่าจะมีคนรักแล้ว ก็ยังไม่วายที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบท่านอยู่เรื่อยเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่กระฉับกระเฉง อยากทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนั้น ไม่รีรออะไรทั้งนั้น บางครั้งบางทีทำอะไรตามใจตัวเองด้วยค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว ใจอ่อน ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ และด้วยความที่ชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนหน้าตาดี พูดจาก็ดีอีกด้วย ส่งผลทำให้มีแต่คนมารุมรักท่านค่ะ ในชีวิตของชาวราศีกรกฎต้องพบเจอกับความรักที่ลืมไม่ลง อย่างน้อยสองครั้งสองคราเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตลอดชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หากใครมีคนรู้จัก ญาติสนิทชิดใกล้หรือว่ารวมถึงเพื่อนด้วยนะคะ ลองเช็คดูกันค่ะ ว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า แม่นไม่แม่นยังไง สามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ